แจ้งข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเคาะประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี หกสี่ นะคะ วงเงิน สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ จุรินทร์นั่งหัวโต๊ะนบขพนะคะ เคาะประกันเคาะประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงิน สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท พื้นที่ประกันภัย สองจุดแปดหก ล้านไร่ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีเครื่องมือบริหารความเสี่ยงด้านภัยพิบัตินะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ได้ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารการจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือนบขพ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีมติให้เห็นความชอบโครงการประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินงบประมาณ สามร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท สำหรับพื้นที่ประกันภัย สองจุดแปดหก ล้านไร่ เพื่อให้เกษตรกรมีเครื่องมือจัดการความเสี่ยงด้านภัยพิบัติผ่านระบบการประกันภัย และเป็นการต่อยอดความช่วยเหลือของรัฐบาลในการรองรับต้นทุนการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ให้กับเกษตรกรเมื่อประสบภัยพิบัติธรรมชาติ เจ็ด ภัย ได้แก่น้ำท่วมหรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุหรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บไฟไหม้ และ และภัยช้างป่า วงเงินคุ้มครองนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดวงเงินคุ้มครองจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ สำหรับเงื่อนไขการประกันภัยนะคะ กรณีเป็นกรณีเป็นที่เป็นลูกค้า กรณีที่เป็นลูกค้าสินเชื่อของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส รัฐบาลจะจ่ายเบี้ยประกันภัยให้ เก้าสิบหก บาทต่อไร่ ธกส รับชดเชย หกสิบสี่ บาทต่อไร่ รวมเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ กรณีเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ใช่ลูกค้าสินเชื่อ ธกส จะแบ่งการรับประกันเป็น สาม พื้นที่ คือพื้นที่เสี่ยงต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถซื้อประกันภัยเพิ่มเติม จากที่ได้เอาประกันภัยข้างต้นแล้ว โดยเกษตรกรจะเป็นผู้จ่ายเบี้ยประกันภัยด้วยตัวเอง ตามระดับความเสี่ยงในพื้นที่ คือพื้นที่เสี่ยงต่ำ เก้าสิบ บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง หนึ่งร้อย บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อไร่ วงเงินคุ้มครองนะคะ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ เมื่อประสบภัยพิบัติธรรมชาติ เจ็ด ภัย และ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เมื่อประสบภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาดนะคะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะเป็นผู้นำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาต่อไปโดยจะมีระยะเวลาขายประกัน แบ่งเป็นสองรอบคือรอบที่หนึ่ง สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝน นับตั้งแต่วันนี้ นับตั้งแต่วันที่ครม.เห็นชอบโครงการ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ และรอบที่สองสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูแล้ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ถึง สิบห้า มกราคม หกห้า อัปเดตล่าสุดข้อประกันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงิน สามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ